สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับ ก็ หลังจากที่แมคโครเล็กของเรานะครับผม การ ขุดหลุมใส่ปุ๋ยนะครับก็อยู่ที่สวนยางนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านจาก ดูแมคโครเล็กนะครับมาดูแมคโครใหญ่กันบ้างนะครับผม อ่ามาดูแมคโครใหญ่กันบ้างก็อยู่ข้างๆก็อยู่ข้างๆสวนยางนะครับอ่าอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมเป็นสวนเดียวกันนะครับ อ่าแต่ตรงนี้มันจะเป็น ตรงสระน้ำนะครับผมตรงสระน้ำ ก็ แมคโครเล็กของเราก็อยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับผม ก็จ้างมาขุดสระน้ำนะครับผม นี้เจ้าของสวนก็จ้างแมคโครใหญ่มาขุดสระน้ำครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้รถดำกำลังเอาดินไปเทอยู่นะครับก็เทไม่ไกลครับเทอยู่ข้างหน้าที่เรา เอาไว้ใช้จอดรถเอ่อที่ขนแมคโครมานะครับที่ขนแมคโครเล็กมานะครับ ตรงที่เราจอดรถชอบจอดรถกันนะครับผม นะ ใครจอดไว้ด้านหน้านะครับเขาก็เอาไปเทด้านหน้าเลยนะครับพวกดินที่ว่าตักจาก เอ่อ สระไปนะครับ ก็ จะมาดูแต่แมคโครเล็กก็น่าเบื่อนะครับผมเดี๋ยวมาดูเปลี่ยนมาดูแมคโครใหญ่กันบ้างนะครับ อยู่ไม่ไกลกันนะครับ คงไม่เป็นไร ที่เราจะถ่ายนะครับผม สระก็ค่อนข้างลึกนะครับผม เป็นสระใหญ่ค่อนข้างจะลึกนะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ ไม่อยากเข้าไปถ่ายใกล้มากนะครับผมเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ อากาศร้อน ไม่อยากออกไปยืนตากแดดนะครับ เราถ่ายอยู่ในร่มเนี่ยแหละครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองสามนาทีนะครับบ่ายสองสามนาที มีรถดำสองคันเลยนะครับ มาช่วยกัน ขนดินนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นแมคโครคันใหญ่ไม่รู้ว่าชื่อรุ่นอะไรนะครับ ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้นะครับ ไม่รู้จักนะครับรุ่นนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ก็เป็นห้องแอร์เหมือนกันนะครับผม แมคโครคันใหญ่ก็เป็นห้องแอร์เหมือนกันนะครับ ตักไม่ถึง ตักไม่ถึงห้าทีนะครับผม รถดำเต็มแล้วนะครับดินเต็มรถดำเลยนะครับ ตักไปแป๊บเดียวแค่นั้นเองนะครับ แต่แมคโครของเรากว่าจะตักให้เต็มรถดำได้นี่ก็โอ้โหใช้เวลาสักหน่อยนะครับ แมคโครเล็กของเราแต่แมคโครใหญ่ครับตักแป๊บเดียว รถดำนะครับดินเต็มหลังรถเลยนะครับผม ขนาดมือมันใหญ่กว่ากันมากนะครับ ใหญ่กว่าแมคโครของเรามาก เวลาตกลงไปจะขึ้นลำบากสักหน่อย <laughs> เวลารถอะไรตกลงไปเดี๋ยวโหโคตรลำบากเลยนะครับ มันหลุมลึกมาก เต็มแล้ว <laughs> เต็มไวมากครับ โอ้โหแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผม แม่โคของเราอยู่ตรงนั้นครับ กำลังขุดหลุมอยู่นะครับผม กำลังขุดจ้อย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 อยู่ <laughs> ตรงนั้นแหละ ในสวนยางมันค่อนข้างจะมืดนะครับผม มองจาก มุมนี้ครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมแต่ โดยสายตาของ เรานะครับ มองเห็นชัดอยู่นะครับ ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รอติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ